แม่ดูพี่แพงอ่ะแม่ดูพี่แพงเนี่ยคนมีความรักมันจะแบบว่าใสๆ
ไม่เช้าไป
ก็วงสูง
วันนี้ตื่นเช้า
ตื่นเช้า
เริ่มเลย
เริ่มเลย
โอเค
เดี๋ยวพี่จะไปปักตะไคร้ก่อนเพื่อความสบายใจ
พายุมาเลยนะ
สวนสยามทะเลกรุงเทพ
แต่
เราอยู่กับอเล็กมากนะ คู่รักภาคพื้นทะเล
เป็นแบบนี้อยู่แล้ว
เป็นคู่แข่งเดียว
อ่ะเขาเริ่ม
วาเลนไทน์ first valentine ค่ะ
first valentine ค่ะไหนรูปคู่ล่ะคะ
ทุกคนรอ
ทุกคนรอรูปคู่กันตลอด
โอ้โหอย่ากดดันดิ
มีไหมมีถ่ายไว้บ้าง
มีถ่ายไว้แต่ไม่ลง
มีถ่ายไว้ค่ะแต่ก็แบบ
ไม่ลงดีกว่า
ไม่ได้ลงถ้าลงก็เห็นแล้ว
ตกไม่กล้าลงหรือว่าตกลงกันว่าอย่าเพิ่งลงกัน
ก็ ถ้ารูปมันสวยอ่ะก็ลง
เอาว่ามันไม่สวยเหรอ
ไม่เพราะว่ารูปสี่คนที่ลงกับพี่นิวมันไดคัทไม่ได้
ปะโถ ไม่ก็นั่นแหละไว้เขาลงค่อยลงก็ได้
แต่มันเลย valentine แล้วนะ
วันอื่นก็ลงได้ไม่ต้องวาเลนไทน์
เพราะทุกวันเป็นวันแห่งความรัก
ครับ
แต่วาเลนไทน์ปีแรกของเราเป็นไงคะสำหรับกับพี่อะไร
มีอะไรเซอร์ไพรส์กันบ้าง
ก็มีให้ดอกไม้กันค่ะตามประเพณีแหละ
ตามประเพณี
ประเพณีใช่ไหม
เป็นทานตะวันดอกนั้นใช่ไหม
มันเป็น คือจริงๆดอกอันนี้มันคือโบเคยเปิดดูใน Instagram ค่ะแล้วก็บอกว่าทำไมในไทยถึงแบบไม่มีใครจัดดอกไม้แบบ feeling นี้บ้าง ก็ยื่นให้พี่เล็กดูอะไรเงี้ย
นานยัง
ก็สักพักแล้วนะคะสักพักใหญ่ๆเลยคือเราไม่ได้คิดว่าเขาจะให้เพราะเขาเคยบอกว่าไม่อยากให้มันเปลืองตังค์ เราก็เลยไม่ได้คาดหวังว่าจะได้แล้วก็เลยแบบ ให้ดอกไม้พี่เล็กไปดอกนึงอะไรเงี้ยเขาก็หยิบขึ้นมาให้ดู
แต่โบรู้ไหมว่าเขาโดนกดดันมารอบข้างว่า valentine นี้ต้องยิ่งใหญ่เพราะเขาไปออกรายการก็โดนกดดันมาเหมือนกัน
อย่ายิ่งใหญ่เลยเดี๋ยวแบบไปนานๆเดี๋ยวมันแผ่ว
ไม่แล้วคือไอ้ที่บอกว่าไม่ยิ่งใหญ่นี่คือประมาณไหน
แค่นี้เองค่ะ
เดี๋ยวนะ วาเลนไทน์อะไรแค่นี้เหรอ
ก็แค่นี้
ปีแรกไง
ปีแรกเอาอะไรเยอะ เดี๋ยวปีหน้าแผ่วมันแบบ
แปลว่าปีหน้าเราคาดหวังเลยว่าจะต้องมากกว่านี้
ไม่ได้คาดหวังไม่ได้คาดหวัง
แต่ถือว่าแบบประทับใจไหมคะด้วยความแบบเขาใส่ใจในรายละเอียดที่แบบว่าเรา
ยังจำได้อะไรอย่างเงี้ย
เซอร์ไพรส์ตรงนี้ค่ะไม่ได้เซอร์ไพรส์เรื่องดอกไม้อะไรเลยเซอร์ไพรส์แค่ว่า ทำไมจำได้อะ แล้วก็คือไม่ได้ยื่นให้ดูแบบนานด้วยนะยื่นให้ดูแค่นั้นเอ้ยพี่อันนี้แบบดีอะไรเงี้ย
แค่ยื่นให้ดูไม่ได้ cap ส่งให้
มันน่ากลัวนะพี่ ตรงที่แบบยื่นให้ดูแป๊บเดียวแล้วจำได้
ก็เขาใส่ใจหรือเปล่า
เขาใส่ใจ
ไม่รู้ว่ายืนนั่งมองตั้งแต่เมื่อไหร่
เราดูระแวง
ระแวงอยู่เพราะจังหวะเลื่อน IG แล้วแบบ
ไม่เจออะไร
เอ๊ะอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเราพอเขาให้มาแล้วเราพูดกับเขาว่ายังไง
ก็บอกประมาณนี้แหละค่ะว่าแบบพี่จำได้ไงแบบทำไมจำไวจังอะไรเงี้ย
เลยประทับใจเป็นพิเศษ
พี่นั่งมองอย่างนี้เลย เลย
เอาจริงๆที่ไม่ลงรูปคู่มันเป็นด้วยกระแสดราม่าช่วงก่อนหน้านี้ไหม2-3 วันที่แล้ว
อะไรดราม่า
คือ
ที่มีคนไปคอมเมนต์ว่าไม่ได้มีคนชอบคู่เรา
ว่าง คนนั้นอะว่าง หนูไม่ต้องแทบไม่ต้องทำอะไรเลยอะคนเข้ามาพิมพ์เต็มเลย
ได้เห็นไหมโบได้เห็นข้อความไหม
เห็น แต่เขาก็แบบเขาก็เป็นคนใจดีคนนึงแหละอยากให้เราแบบ
ตอนที่เห็นข้อความความรู้สึกแรกรู้สึกไงเพราะเขาก็ไม่ได้พิมพ์สั้นเนาะก็ยาวอยู่
อยู่
มือผมสั่นแล้ว ก็อยากให้เขาเข้าใจแหละว่ามันก็คือก็ถูกต้องตามที่เขาบอกนะว่ามันมีคนรักก็มีคนเกลียด แต่อย่างหนึ่งคือการคอมเมนต์กันน่ะ มันเป็นสิทธิ์ของทุกคนที่จะได้คอมเมนต์แล้วก็รู้สึกว่า ก่อนหน้านี้เป็นเพื่อนกันก็คอมเมนต์ถ้าเราไปคอมเมนต์เพื่อนไม่มาพิมพ์ด่าเราล่ะ ใช่ไหมมันเป็นแบบ มันย้อนแย้งกันหลาย ๆ อย่างอะไรเงี้ยแต่ก็เข้าใจเขานะที่เขาแบบเป็นห่วง
แต่ก็ไม่ได้เป็นเหตุผลที่ทำให้เราไม่กล้าลงรูปคู่อะไร
ไม่ลงรูปคู่ตั้งแต่แรกอยู่แล้วค่ะ เพราะว่าไม่ได้แบบอยากให้คนมาโฟกัสว่าที่เรามีงานทำในทุกวันนี้ เพราะว่าคนนี้อะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าเราทำงานตรงนี้ด้วยตัวเองดีกว่า
จริงๆโบคิดเหมือนพี่อเล็กไหมเพราะพี่อเล็กเขาพะวงเรื่องนี้มาก
ใช่ใช่หนูรู้สึกว่าคุยกันแล้วรู้สึกว่าก็คิดเหมือนกันนี่ก็เลยรู้สึกว่า ทางก็ตามนั้น ถ้ามีรูปที่มันแบบ จึ้งๆอ่ะลงแน่นอน
มีIG ลับกันไหมไว้ลงคู่
ไม่มีลืมรหัส
หรือ
ไม่ขนาดไอจีตัวเองอ่ะทุกวันนี้ยังให้น้องทำให้อยู่เลยว่าแบบกู้รหัสยังไง
หรือว่า
ก็เลยแบบไม่ค่อย
ความคิดเห็นของคนอื่นอ่ะมันมีผลกระทบต่อความสัมพันธ์ของเราไหม
ไม่มีหรอก มันก็ไม่มีใครอะไรขนาดนั้นหรือเปล่าใช่ไหม
มันไม่บั่นทอนเลยใช่ไหม
ไม่หนูรู้สึกว่าที่เราทำมันก็โอเคแล้วอ่ะมันก็ถูกต้องอ่ะมันไม่ได้ผิดอะไร เราไม่ได้แบบว่าไปแย่งใครมาหรืออะไรยังไง
แต่ในมุมมองในมุมกลับหลายคนก็เชียร์อยากเห็น เราหรือว่าสักที่หก
เพราะว่าแบบเป็นคู่ที่รอคอย
หรือว่ารอพี่เล็กเขาเปิดก่อนไหมให้เขาลงก่อน
อาจจะลงพร้อมกันก็ได้
นัดวัน
นัดกัน
อย่างเวลา
เริ่มเลย
วันมาฆะให้มึง
วันพระเหรอ
วัน
สาธุ
พรุ่งนี้ไหมวันหวยออก
ไม่มีใครกล้าด่าวันพระไง
โอ้โห แต่ละคน วันดีๆทั้งนั้น
อย่างเวลาที่แบบเวลาลงรูปหรือมีภาพอะไรด้วยกันมีการคุยกันไหม
รูปเหรอคะ
หรือ
ส่วนใหญ่จะแบบคุยเรื่องแคปชั่นมากกว่า คิดไม่ออก
ช่วยกันคิด
ลงมาแล้วจะหมื่นกว่ารูปแล้วแคปชั่นจะเหมือนเดิมได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
อีโมจิเข้าไว้
อีโมจิเข้าไว้อะ
แล้วถ้ารูปคู่เนี่ยจะเป็นแคปชั่นทำนองไหนคะ
ไม่รู้เป็นเรื่องของอนาคต
เพราะขนาดรูปธรรมดาแคปชั่นคุณก็ไม่ธรรมดาไง
คิดแล้วคิดอีกบางทีเปิดเว็บเลยนะแบบแคปชั่นเกี่ยวกับท้องฟ้าอะไรแคปชั่นกวนๆเลย
อันนี้จริงเหรอโบ
จริง
โบจริงจังนะ
จริงจังเราจริงจังมากกับทุกเรื่อง
แต่รูปเราสวยทุกรูปเลยนะ
ขอบคุณครับ
เพราะอะไร
เพราะเหมือนตู
มีการอะไรนะ
เราทีมเดียวกัน
หยุดเลยหยุดเลย
ดูหน้าผู้จัดการ
ดูหน้าผู้จัดการด้วยนู่น
เรานี่ คู่เราจะไม่ไปเที่ยวที่อื่นนอกจากทะเลบ้างเหรอ
คู่รักภาคพื้นทะเลเรารู้สึกไงคำนี้
ไม่เหมือนจังหวะช่วงนี้ค่ะทะเลไปบ่อยเหมือนมันมีอะไรให้ไปอะงานแต่งเพื่อนพี่งานแต่งเพื่อนพี่เล็กงานแต่งคนนู้นคนนี้อะไรเงี้ย ช่วงนี้ตัดทะเลกันเยอะมาก
ไปครบทุกทะเลยัง
ส่วนใหญ่ไปทะเลเดียวเลย เจาะจงทะเลเดียวเลยอยากไปทะเลใต้บ้างเนี่ย
อย่างพี่เล็กควงไปแบบงานแต่งพี่นิวเป็นไงคะแบบไปด้วยกัน
ก็ไม่ได้ควงนะคะ
เดิน
ต่างคนต่างเดินต่างคนต่างเดิน เพราะว่าเขาแบบ
ดีมึง ชี้นำ
อุ้ยถามผิดหรอ
นั่งรถไปพร้อมกันแล้วกัน
อุ้ย 4-5 คนนะนั่งอย่างเงี้ย
ไม่ได้นั่งรถไปอย่างงี้
นั่งรถตู้เหรอคะ
เอาจริงๆไม่มี moment ไม่มี moment แบบ คู่เลยทุกอย่างคือจะมี
อะไรวะ
เพื่อนมาทุกอย่างทุกครั้ง
แต่คนก็จะแซวไงว่าพอถ่ายรูป4 คนเนาะมันก็ดูเป็นจะเป็นโบไหม
อ๋อรับดอกไม้ไม่ได้จ้ะ
ไม่เกี่ยว
เอ้า
ยังไม่ได้ถามด้วย เราชี้นำนะ
ก็การจะเป็นคู่ต่อไปอ่ะมันก็ต้องเป็นแบบคนที่รับดอกไม้ได้ในงาน
ไม่เกี่ยว
ยังไม่ได้ถามด้วยคำถามนี้
ตอบให้ก่อนไงก็รับได้จริง
แปลว่าโบก็ยิงข้างหน้าเลย
เพียงแค่เอื้อมมือ
เธอมีภาษีว่าใครเพื่อนว่าเธอสูงยังไม่ได้อีกหรอ
ไม่ได้เพราะเขาโยนมาให้พี่คนนึงเลย
มีหมายปองมาแล้ว
มีแล้วมีแล้ว
ถามถึง
แต่อย่างกับความสัมพันธ์กับพี่อเล็ก 4-5 เดือนที่ผ่านมาอย่างเงี้ยแบบ
เขาน่ารักยังไงบ้างคะ
มันก็มีทั้งดีแล้วก็
ตีกัน
ดีกลางๆแล้วก็ตีกันบ้างแต่ส่วนใหญ่ตี
เถียงกันเรื่องอะไรของกินร้านไหนดี
ก็ประมาณนั้นแหละค่ะแบบบางทีคิดไม่ออก
เรื่องเล็กๆน้อยๆ
เขาก็จะแบบว่ากินอันนี้ไหมอะไรอย่างเงี้ยหนูก็
แต่เขาตามใจเรานะ
เลย นิดหน่อยค่ะ
แต่ว่าถ้าเวลาแบบตีกันแล้วใครยอมอ่ะมีใครยอม
ไม่มีใครยอมค่ะ ทุกอย่างเริ่มจากไฟและน้ำมัน
เขามี
แล้วดับยังไงอ่ะ
ดับด้วยคนนอก
ไม่มีมุมละมุน
เบรกเนี่ย
ดูเหมือนคู่เราแบบว่าแบบมันดูแบบงุ้งมิงอะไรเงี้ยแต่ไม่ได้แบบว่าจะมีความ
มีมันก็มีทุกอย่างเลยพี่มันก็เป็นแบบ มันไม่ได้ feel แฟนจ๋าขนาดนั้นมันตอนนี้มันเริ่มสนิทกัน
เหมือนเพื่อน
จนกลับไป moment นั้นไม่ทันแล้วอะไรเงี้ยมันสนิทกันมากๆแล้ว
moment อาทิตย์แรก
โอ้
ยังไง
โอ้โหไม่มีแล้ว ไม่ทันแล้ว
ต้องปรับจูนยังไงอะโบ
โอ้แทบจะ
เพราะดูนิสัยก็คือคล้ายกันมากเลยอะ
แทบจะไม่ต้องปรับอะไรเลยค่ะส่วนใหญ่ก็จะมีแต่คุยว่าแบบ คิดเหมือนกันไหมอะไรเงี้ยถ้าเหมือนกันก็ไป
แสดงว่าคุยกับพี่เล็กนี่มันมี feel แบบเป็นเพื่อนเป็นพี่น้องเข้ามาด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะมันเจอกันบ่อยมากจนแบบ เจอกันบ่อยอ่ะจนไม่ต้องอะไรแบบไม่ต้องคิดอะไรมากแล้ว
แต่เรียกแฟนแล้วเนาะ
ยัง ไม่ได้กักด้วยนะ
แต่ทำไมล่ะ
เราผู้ชาย
ไม่ขอ
กดดัน
เป็น
กดดันเลยอ่ะกดดันกดดัน
บอกไหมบอก
ไม่กดดันเราไม่รีบเราคุยกันแล้วอ่ะไม่ต้องรีบขอความสัมพันธ์ครั้งนี้ค่อยๆเป็นค่อยๆไปได้ไหมอะไรเงี้ย
มีจุดนี้
โบรู้สึกยังไงโบรู้สึกไงบ้างเวลาเขาออกรายการแล้วเขาชอบเขินๆหรือว่าเวลาให้สัมภาษณ์เขาจะเขินเรื่องเรามาก
หนูนั่งดูหนูก็ยิ้มนะ น่ารัก
สั้นๆแต่ได้ใจความ
คิดว่าเขาคลั่งรักไหมคะ
เออ
ผมก็ได้ฉายาไปแล้วว่าตรุษจีนเขาพูด
น่าจะพอๆกันแหละค่ะ
ไม่เขาบอกว่าเขาไม่อยากใช้คำว่า บอกว่า
เอ้ยเลย
บอกว่าเขาบอกเขาไม่อยากใช้คำว่าคลั่งรัก
แค่อยากอยู่กับคนที่รัก
แล้วเราอ่ะ เราบอกว่าเป็นคล้ายๆกันเราจะใช้โบใช้คำว่าคลั่งรักได้ไหม
เราอย่าเหมือนเขานะเดี๋ยวซ้ำ
เออเราต้อง create เว้ย
เปิดเว็บทำนะ
เปิดเว็บอีก
ไม่ทันมันต้องมาจากความรู้สึก
อ๋อ คลั่งรักไหมอ๋อ เขาก็คงเป็นคนคลั่งรักคนนึงแหละค่ะถ้ารักมันดีมันก็ต้องคลั่งบ้างแหละ
โอเค
พี่ให้10พี่ให้10ล่าสุดมีคนมาแข่งกับเราแล้วนะ
พี
พี
เราดู MV ยัง
เขาบอกว่าเขากด unlike เธอตลอด
เขาบอกไอ้เต้าโบไอ้เต้าโบ
ได้เลยไอ้เต้าไอพี
ไม่ห่วงเนาะไม่ห่วงเนาะ
ไม่รู้ว่า ไม่รู้ว่าเราก็ตัวจริงอะเนาะ
เชียร์มวยไหม
เดี๋ยว
เสียงนักข่าว
เดี๋ยวคือเอาโบจอหนึ่งแล้วอีกจอหนึ่งเป็น MV เลยนะ
ไม่ตอนพีพีทำหน้าใน
ไม่แต่พีพีกับโบรู้จักกันอยู่แล้ว
สนิทกันอยู่
แล้วก็เป็นคนร่อยๆเหมือนกัน ก็เลยรู้สึกว่าไม่เป็นไรเต็มที่เลยอะไร
ได้เห็น MV เขาแล้วเป็นไงบ้าง
แล้วแบบร้องแบบ
โอ๊ตแม่เจ้า
แบบ มีคำนึงอะแต่พูดไม่ได้
สุด
โทรหาใครก่อนตอนเห็น MV โทรหาพี่ก่อนเลยอะไรก่อน
ไม่โทรหาใครเลยแล้วก็นั่งโอ้โห อะไรวะเนี่ย
แต่ไม่รู้มาก่อนใช่ไหมว่าจะมีแบบซีนแบบนั้น
รู้ค่ะก็รู้แหละเพราะพี่พีบอกไว้แล้วว่าวัน MV อ่ะพี่เล็กอ่ะโดนหนูปูยี่ปูยำแน่
เขาขอหรือว่าเขาบอกเฉยๆ
เขาบอก
แจ้งเพื่อทราบ
ไม่เขาก็ทำเต็มที่แหละมันเป็นแบบด้วยภาพด้วยอะไรอ่ะคือมันสวยมากเลยนะน้องคือคนสวยอ่ะ
แล้วคุณกับพี่เล็กเป็นไงบ้างคะแบบออกมาแล้วแบบเรา
หรือมีแซวมามีแซวมา
หนูก็ เราไม่แซบเลย แซบสู้พีไม่ได้เลย เราต้องใส่บ้างนะเตี่ยวอ่ะ เราต้องใส่อย่างนั้นใส่เสื้อเชิ้ตอะไรไม่เอา
โอเค
โอเคแล้วเหรอคะ
ช่างภาพแบบช่างภาพ
โอเคใส่
จริงๆพอเขาถามว่าเขาชอบพี่อเล็กมากเรารู้สึกยังไงบ้างตอนที่เขาไปออกรายการน่ะ เขาบอกพี่เล็กหอมหน่อยพี่เล็กช่วยซอยหน่อย
ยอมเป็นอาหารให้
เก่งเก่งเก่ง หัวไวดีประทับใจ ดีแล้วที่เป็นน้องหนู
สั้นๆแต่ได้ใจความ
ดีแล้ว
โอเค
แม่กำหมัดแล้วนะ
แม่บอกว่า
ไอ้กลุ่มนี้นะไอ้กลุ่มนี้
แม่จำหน้าหมดเลย
ไหมครับแม่
ไม่แม่ถ่ายรูปไปแล้วว่า
แม่โอเคไหม
ไอ้เต้าโบ
แม่อเล็กเหรอครับอเล็กหรือว่า
แม่ไปซ้ำไม่พูด
ทำไมเราต้องถามแม่ไง
ไม่ได้แม่ไม่ได้เป็นดารา
มองกล้องนี้มอง
แม่มายืนไม่ บอกว่านี้ไม่ได้แม่ไม่ได้รับเงินสัมภาษณ์
ใช่
โบโบก็นี้นะคะ
พี่โบคะ1 2 3 1 2 3
โอเคนะโอเคนะเรียบร้อยนะโอเคนะ มองตรงไปหน่อยมอง
โบโบโบนี้จะโบ
ตรง นี่มาจับมองข้างอยู่นะมองตรง
โบยลุกนึงจ้ะ โบโบ จะโบดูผอมลง
อ๋อที่แรกก็ผอมลง
เอาโบโบอีกทีจ้ะโบ
มีทีมยัง
จริงๆมันมีผลกับไอ้นี่ปะใส่รองเท้าส้นสูงกับพระเอกอะเรามีผลปะ